12,000 กล่องขอบคุณยอดขาย 10 ล้านบาท ครั้งแรกในประเทศไทย แต่ที่อเมริกาดังมาก <laughs> ที่แบงค์ที่ปั้นแบรนด์มาไม่ต่ำกว่า100แบรนด์และประสบความสำเร็จทุกแบรนด์นะทุกคน โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Life Car BKK ตามติดชีวิต4ล้อครับผมสบายดีกันไหมครับทุกคนก็อากาศร้อนอีกแล้วนะมองไปเนี่ยตาแทบจะบอดนะอย่างที่ชื่อคลิปวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงธุรกิจใหม่ที่ผมกับซิมแนนเนี่ยได้เริ่มทำก็เป็นธุรกิจที่ผมได้รับโอกาสจากพี่นัทนะครับ CEO Lamborghini Thailand ที่ผมเปิดในห้องครัวเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องกินกาแฟก่อนโอเคเข้าเรื่องกันนะเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เห็นทั้งใน Instagram แล้วก็ Facebook ของผมนะที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของ sharisma นะเป็นวิตามินลดอายุนะผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับทั้ง Authorized Holding ที่อยู่ในทีมผมแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจพวกเราอย่างดีมากๆเชื่อไหมเพื่อนๆว่าธุรกิจในวงการ Health Industry สามารถโตได้อย่างก้าวกระโดดมากๆอะทุกคนล็อตแรกผมขายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะ 3,000 กล่องล็อตที่ 2 ที่สั่งไปแล้วก็กำลังมาเนี่ยขายไปเรียบร้อยนะครับ 12,000 กล่องขอบคุณยอดขาย 10 ล้านบาทดีใจมากๆนะเพื่อนๆยังไงพวกเราก็ยังคงมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาส่งมอบสิ่งดีๆต่อไปให้กับทุกคนเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเพื่อนๆหลายๆคนคงจะแบบเอ๊ะไอ้เจ้า sharisma มันคืออะไรกันแน่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าบริษัทอยู่ตรงไหนและ product เป็นยังไงบ้างก็อยากจะมาแชร์นิดนึงนะก่อนที่ซิมแนนจะมาจะไปที่ตึก Sharich Health นะก็1เดือนกว่าที่พวกเราทำกันมาเริ่มจากที่ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้เลยแต่ว่าผมกับซิมแนนนะครับเชื่อในคนที่เขาสำเร็จด้านนี้มาแล้วแล้วเขาก็มาไกด์ทางเราเดินก็เลยสามารถเดินได้อย่างมั่นคงมาถึงตรงนี้นะครับแต่นี่มันก็เป็นแค่ก้าวเล็กๆของพวกเราเองครับเพื่อนๆหนทางอีกยาวไกลนะครับตอนเริ่มผมเนี่ยไม่มี holding ที่อยู่ในทีมเลยนะตอนนี้เริ่มมาเดือนกว่ามี holding ที่อยู่ในทีมเรา 125 คนครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจผมกับซิมแนนถึงเวลาผมออก YouTube เนี่ยจะเป็นคน entertain ใช่ไหมครับแต่ว่าเราทำงานเนี่ยเราทำงานกันอย่างมืออาชีพเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหนื่อยมากนอนน้อยมากนะเพื่อนๆก็รู้สึกว่าเส้นทางนี้มันไม่ง่ายนะครับแต่ว่ามันคุ้มค่ามากผมจะสามารถมีอีกหนึ่งธุรกิจหลักหนึ่งตัวเพราะว่าผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยควรจะมีทางเลือกในชีวิตมากกว่าแค่หนึ่งทางเสมอไม่ว่าธุรกิจของเรามันจะดูมั่นคงมากน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ยผมเชื่อเสมอว่าความแน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเหมือนเรือครับถ้าเราจะทดสอบเรือสักลำหนึ่งเนี่ยว่าเรือลำนี้มันมั่นคงแข็งแรงที่จะพาเราไปถึงฝั่งฝันมากแค่ไหนเนี่ยเราไม่ได้วัดกันตอนที่เขาจอดอยู่ในน้ำนิ่งๆเรือจะมั่นคงหรือไม่มั่นคงมันต้องวัดตอนที่เขาเจอพายุเพราะว่าพายุที่เข้ามาหรือวิกฤตที่เข้ามาเนี่ยครับจะเป็นตัวทดสอบเราแล้วก็เรือของเราว่าเรามั่นคงแค่ไหนนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดนะครับถือว่ามาแชร์พูดคุยกับผู้ติดตามทุกคนว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับอ่ะพูดมาเยอะแล้วเพื่อนๆคงแบบเอ้ยอยากร่วมธุรกิจกับผมก็ยินดีเหมือนกันครับแต่ว่า ลองศึกษาดูก่อนว่าเราเนี่ยจะสามารถสร้างธุรกิจตรงนี้ได้ไหมเพราะผมบอกเลยนะครับว่าทุกคนที่อยู่ในองค์กร Sharisma Diamond ของผมเนี่ยไม่ได้เป็นลูกน้องผมนะครับเราไม่ได้เป็นพนักงานภายใต้บริษัท Charis Health หรือ Sharisma หรือว่าผมแต่อย่างใดนะครับทุกท่านที่เข้ามานะครับเข้ามาในฐานะเจ้าของกิจการของตัวเองฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามานะครับจะต้องรู้ว่าเราจะขายยังไงเราจะขายใครแล้วก็อยากขายยังไงก็ได้เอาแต่ mark ไว้นิดนึงห้ามขายในอีคอมเมิร์ซนะครับ Shopee Lazada อย่างนี้ไม่ได้นะอยากจะสร้างองค์กรของเราให้เติบโตเติบใหญ่แบบไหนก็ได้เหมือนกันเอาละผมพูดไปเยอะแล้วใช่ไหมซิมแนนก็ใกล้มาแล้วครับผมงั้นตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วไปเจอซิมแนนกันดีกว่าไป โอเค ซิมแนนมาแล้วนะครับ
ทุกคนเพิ่งกินช็อกโกแลตมาช็อกโกแลตติดฟัน
เฮ้ยสตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อนสตาร์ทแบบเท่ๆนะฮะ อู้ ปรับเป็นโหมด Corsa ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปตึก Charis Health ธุรกิจใหม่ของพวกเราที่ทำร่วมกับพี่นัท Lamborghini Renaissance Thailand ตึก Charis Health เนี่ยนะครับอยู่ติดกับ Lamborghini Thailand เลยนะทุกคนก็เรียกได้ว่าไปหนึ่งได้ดูถึง2นะทุกคน
มันแกะไม่ออกอ่ะ
ความเท่ของผู้ชายเนี่ยก็คือเราใช้ความแมนของเรานะครับเปิดน้ำส้มให้ผู้หญิงนะครับกระจอกมากน้องให้ซิมแนนกินไปก่อนนะครับเขาจะได้ไม่โวยวายนะท้องอิ่มก็จะไม่พูดอะไรเยอะนะครับนะ <laughs> ไป เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ตึก Charis Health ของพวกเราแล้วนะครับดี ธุรกิจ sharisma ไม่ใช่ของผมนะครับแต่ผมได้รับโอกาสได้ร่วมธุรกิจกันกับพี่นัทนะครับหรือคุณอภิชาติลีนุตพงษ์เนี่ยที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Lamborghini Renaissance Thailand แล้วก็ Koenigsegg iq air irobot พี่นัทเนี่ยดูแลหลายแบรนด์มากๆแล้ววันนี้ก็เข้าสู่วงการ Health Industry นะพวกเราก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งได้ร่วมธุรกิจกันกับพี่นัทนี่เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับว่าตึก sharisma ของพวกเรามีอะไรกันบ้างไปดูกัน
นี่นะคะก็เข้ามาข้างในแล้วกล่อง sharisma ใหญ่มาก
ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยใครที่มาร่วมธุรกิจกับพวกเรานะครับมาเป็น holding มาเป็นหุ้นส่วนทางการค้ากับพวกเราเนี่ยสามารถเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับตรงนี้อีกหน่อยนะครับก็จะเป็นร้านกาแฟเอาไว้ให้ holding หรือหุ้นส่วนทุกคนเนี่ยมาร่วมพูดคุยกันนะ
มานั่งตรงนี้แล้วก็ถือกล่อง sharisma ถ่ายรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ
โอ้โหสวยมากจ้า
พุงออก
<laughs> ตึกนี้ทั้งตึกนะครับเป็นของ sharisma ทั้งหมดนะครับข้างบนก็จะมีห้องประชุมสำนักงานสำหรับพี่ๆที่ทำเรื่องหลังบ้านบริษัทของเรานะครับมีหลังบ้านดูแลให้ทุกอย่างใครเนี่ยที่อยากมาร่วมธุรกิจเป็น partner กันนะแล้วบอกว่าเอ้ยไม่แน่ใจว่าจะขายยังไงไม่แน่ใจว่าจะทำช่องทางไหนดีที่นี่เนี่ยเขาก็จะมี learning center นะครับคอยเป็นคอร์สการสอนถ่ายทอดจากประสบการณ์ของ CEO ใหญ่2คนนะครับพี่นัทและก็พี่แบงค์นะแห่งโรงงาน Brother Global จริงๆบอกเลยนะครับใครที่อยู่ในวงการอาหารเสริมเนี่ยจะต้องรู้จักพี่แบงค์ที่ปั้นแบรนด์มาไม่ต่ำกว่า100แบรนด์และประสบความสำเร็จทุกแบรนด์นะทุกคน มีคนเก่งขนาดนี้มาสอนเราอ่ะแล้วแน่นอนนะครับใครที่ติดตาม Instagram พี่แบงค์ก็จะเห็นว่าพี่แบงค์เนี่ยได้ไป consult ให้กับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ๆยักษ์ๆหลายบริษัทมากๆแต่วันนี้นะครับที่ sharisma พี่แบงค์และพี่นัทเอาประสบการณ์กว่า 20 ปีมาถ่ายทอดให้กับหุ้นส่วนทุกคนที่มาร่วมธุรกิจกันที่ผ่านมาเนี่ยเราซื้อ Lamborghini กับพี่นัทใช่ไหมครับเราก็คุยแต่เรื่องรถนะแต่วันนี้เนี่ยเรามาในฐานะหุ้นส่วนทางธุรกิจกันผมก็ดีใจมากๆนะที่จะได้รับความรู้ถ่ายทอดจากพี่นัทเต็มๆโอกาสแบบนี้หาได้จากที่ไหนกันทุกคนมันไม่มีแล้วนะคือคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆนะส่วนใหญ่เขาไม่มาบอกเราหรอกครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้าเขาบอกเราหนึ่งนะครับเราจะกลายเป็นคู่แข่งเขาทันทีสองเขาจะมาบอกเราทำไม
เพราะฉะนั้นพวกเราก็ไม่ลังเลที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้นะคะทุกคน
มาถึงตรงนี้นะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่า Product sharisma คืออะไรใช่ไหมไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมกับซิมแนนเนี่ยจะแนะนำให้ดูกันบอกเลยว่าเป็นสุดยอดวิตามินที่มีครั้งแรกในประเทศไทย
ใช่ คือไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะคะทุกคน
แต่ที่อเมริกาดังมาก
ใช่
<laughs> ไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันนะครับว่า Product นี้คืออะไรไปดูกันครับ เอาละครับทุกคนและนี่นะครับก็คือ Product ชิ้นแรกของพวกเรา Product คืออะไรครับอาซิมแนน
คือ sharisma Super Supplement ที่เป็นสุดยอดวิตามินเจ้าแรกเจ้าเดียวของประเทศไทยในตอนนี้เลย ตัว Product เราเนี่ยมี telos95 ที่ช่วยลดอายุถึงระดับเซลล์ในร่างกายของเราให้เด็กลง 8.5 ปีนะคะ ลองชิมเลยไหม
ชิมชิมชิมชาติมันผู้ชายอย่างเราก็จะได้โชว์ความเท่นะครับผม
แกะไม่ออก แกะซอง sharisma
ตอนแรกแกะฝาน้ำส้มไปแล้วนี่เป็นไงอ้าว
อ้าวไม่มีรู
ขอกรรไกรนะครับนี่นะทุกคนถามว่าตัวนี้เนี่ยเป็น supplement หรือว่าวิตามินในกลุ่มไหนนะครับเป็นในกลุ่ม anti aging หรือว่าลดอายุของคนทานได้นะถ้าใครลอง search ใน Google นะครับคำว่า telomere จะรู้เลยว่ามันเป็นตัวที่สามารถบ่งบอกอายุของคนได้บ่งบอกอายุร่างกายจะมีเว็บข่าวของไทยฉบับหนึ่งที่มีหัวข้อเกี่ยวกับ telomere นะเจ๋งมาก
ทุกคนสีสันแบบฟุดพลันมาก และที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าอร่อยแนนชอบมาก ชงดื่มกับน้ำเย็นสดชื่นมากๆเลย
ทุกวันนี้ซิมแนนกินเป็นขนมเลยนะครับทุกวันนี้
ใช่ zero sugar zero fat ไม่มีไขมันทรานส์ 0% คอเลสเตอรอลด้วยนะ 35 แคลอรี่เท่านั้น บางครั้งอะที่แนนอยากกินอะไรหวานๆอะกิน sharisma เลยทุกคนแทนขนม เพราะกินขนมอย่างน้อยมันก็ต้องมีแบบ 500-600 แคลอะ
คือต้องบอกด้วยนะครับว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยไม่มีสารตกค้างในตับในไตนะทุกคนตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไป นี่ถามว่าทำไมต้องลดอายุของเซลล์เพราะว่าเซลล์ที่เด็กลงจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นตอนนี้อาจจะอายุ 30 ถ้าเราไปตรวจเทโลเมียร์เนี่ยร่างกายเราที่ไม่ได้ดูแลนอนดึกทำงานหนักอายุร่างกายเราอาจจะ 40 แล้วก็ได้นะทุกคนบางคนอาจจะผิวไม่ค่อยใสผิวเหี่ยวใช่ครับเจ้าตัว
ใช่ ผิวเหี่ยว
telos95 เนี่ยก็จะไปบำรุงซ่อมแซมร่างกายเราถึงระดับเซลล์ทำให้
ผิวเราดีขึ้น ระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้น ตอนที่เราอายุ 15 เราวิ่ง 3 กิโลเราไม่เหนื่อย แต่ว่าพอตอนที่เราอายุ 35 แล้ว เราวิ่งไป 3 กิโลเราอาจจะเหนื่อยมากกว่าเดิม เพราะว่าเซลล์ในร่างกายเรามีอายุที่เยอะขึ้น เลยทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราอะเหนื่อยมากขึ้น แต่ว่าตัวนี้นะคะย้อนวัยเซลล์ในร่างกายเราเราวิ่งเราก็จะสามารถรู้สึกได้
และถ้าเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยมันตรวจได้ไหมสิ่งที่พูดมาตรวจได้นะครับโรงพยาบาลในเครือ BDMS สามารถเข้าไปตรวจได้เลยบอกเขาเลยว่าขอตรวจอายุเซลล์ร่างกายเราตรวจก่อนทานแล้วทานแล้ว6เดือนปุ๊บไปตรวจอีกทีได้เลยนะจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าสิ่งที่พูดมานะครับมีงานวิจัยแล้วก็มีหน่วยงานของสหรัฐอเมริการองรับแล้วนะครับ USFDA CDC CMS รองรับสารสกัดตัว telos95 เรียบร้อยแล้วนะครับใครมีเพื่อนอยู่อเมริกาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไอตัว telos95 เนี่ยดังมากๆนำเข้ามาน่าจะประมาณเม็ดละ100แต่เนี่ย1ซองแค่89 บาทกล่องหนึ่ง890แค่นี้ก็ถูกกว่าแล้วแล้วไม่ได้มีแค่ telos95 นะทุกคน
Sharisma ของเรานะคะ มี astaxanthin จากแบรนด์แอสตาเลียวที่ช่วยสร้างสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่า 6,000 เท่านะ บอกเลยว่าเขาเป็นราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ ยังมีคามูคามูนะ ที่เข้มข้นกว่าวิตามินซีทั่วไปถึง 60 เท่า เท่ากับทุกคนอ่ะ กินส้มวันละ 300 ลูกอ่ะ ตัววิตามินซีนะคะสำคัญกับร่างกายเรามากๆเลยทำให้ผิวเราไม่หมองคล้ำไม่โทรมรักษาระดับน้ำตาลในเลือดบำรุงตับบอกเลยว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์กับคนที่อยากดูแลรักษาสุขภาพตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกมากๆเลย เขามีคอลลาเจน pure dipeptide จากแบรนด์เวลเนสที่เป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ดูดซึมและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีมากกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง 10 เท่าจบครบในกล่องเดียวเลยค่ะ
จริงๆมีอีกเยอะมากแต่ว่าถ้าเราพูดกันวันนี้นะครับ3 ชั่วโมงน่าจะไม่จบเอาตรงๆนะครับทุกคนถ้าเราเอาสารสกัดพวกนี้ไปลองหาข้อมูลมานะใส่เต็มโดสขนาดนี้นะครับกล่องหนึ่งเนี่ยต้องมีต่ำๆเกือบ
จริง
5,000 บาท
อย่างแนนกับโจ้คือมั่นใจใน product ตัวนี้มากๆ ให้พ่อให้คุณแม่กินทุกวันเลยนะ แล้วสำหรับตัวแนนนะรีวิวจากผู้ใช้จริงเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้กินมาแล้ว
หน้าเด็กลงยัง
รู้สึกผิวหน้าเด็กลงอ๋อยังไม่ใช่ ตอนนี้ทานมาได้ประมาณ
<laughs>
3 อาทิตย์แล้วแน่น่ะจะดื่มวันละ 2 โดสก็คือ 2 ซองต่อวันให้เห็นผลไวที่สุดนะ
บูส
ก่อนมื้ออาหารเช้านะคะ 1 ซองแล้วก็ก่อนนอน 1 ซอง ที่เห็นชัดๆเลยคือตัวแนนนะเห็นเรื่องผิวนะคะว่ารู้สึกว่าผิวหน้ามันกระจ่างใสขึ้นสำหรับแนนแนนเห็นชัดมาก แล้วก็ช่วงนี้คือพวกเราทำงานหนักตี 3ตี 4กว่าจะได้นอน รู้สึกว่าผิวมันไม่โทรมเลยทุกคน อันนี้คือแนนรู้สึกมหัศจรรย์มากๆ แล้วก็ไม่หมองคล้ำปกติใต้ตาต้องคล้ำและที่สำคัญสิวผดคือแนนจะเป็นคนที่แพ้เหงื่อตัวเองเหงื่อไหลปุ๊บสิวผดขึ้นเลยแต่คือสิวผดหายไปที่กินมา
จริงจริง
2-3 อาทิตย์ตอนนี้รักผิวตัวเองขึ้นเยอะมาก
โอ้โหซิมแนนขายเก่งขนาดนี้นะครับเพื่อนๆบอกอยากสั่งแล้วก็
ทุกคนมันไม่ได้ขายเก่งแต่คือมันเกิดขึ้นกับเราจริงๆ
จะบอกว่าตอนนี้ของหมดนะครับ <laughs> 3,000 กล่องคือเร็วมากๆก็ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวผมนะครับเชื่อมั่นในตัวพี่นัทเชื่อมั่นในตัวพี่แบงค์นะเชื่อมั่นในทีม Diamond ของพวกเราทุกคนรอบต่อไปพวกเราจะเอาจริงมากขึ้นพวกเราจะขยายทีมมากขึ้นให้ครบทุกภาคในประเทศไทยเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับใครคิดว่าตัวเองมีช่องทางสามารถสร้างธุรกิจจากตรงนี้ได้เรายินดีต้อนรับให้เข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันที่นี่นะครับเราอยู่กันอย่างครอบครัวแต่ทำงานกันอย่างมืออาชีพค่อนข้างชัดเจนมากๆนะแน่นอนนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยู่ในวงการ Health Industry เกี่ยวกับสุขภาพอาหารเสริมจะรู้ว่าวงการนี้นะครับตลาดมันใหญ่มากๆและมีความต้องการสูงมากมาก มาก
เพราะว่าในยุคโควิดทุกคนแม้ว่าเราจะใส่แมสนะคะ ยังไงผู้หญิงอย่างแนนอย่างเราเราก็ยังต้องสวยยังต้องดูดี
ทาลิปทำไมคะ
ทาลิปใต้แมส
ถ้าเกิดว่าใครมองเห็นตรงนี้เป็นโอกาสร่วมธุรกิจกันนะยินดีต้อนรับเราไม่ต้องกลัวนะวันนี้เราออกเรือเราไปลุยในธุรกิจนี้เราไม่ได้ลุยอย่างไร้ทิศทางเรามีพี่นัทคุณอภิชาติลีนุตพงศ์เป็นหัวเรือใหญ่คอยดูแลองค์กรของเราให้เดินไปอย่างถูกต้องนะและยังมีพี่แบงค์นะคุณภัคคณวัฒน์เหมธนานันท์ถือว่าเป็น CEO แห่งโรงงาน Brother Global นะที่สร้างแบรนด์อาหารเสริมและสำเร็จมามากกว่า100แบรนด์ยังไม่มีแบรนด์ไหนที่พี่แบงค์ลงมาปั้นแล้วไม่สำเร็จพี่แบงค์เนี่ยก็ยัง consult ให้กับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ๆอีกหลายที่นะครับแต่วันนี้นะครับพี่แบงค์ลงมาเป็น GPS คอยบังคับทิศทางคอยวางแผนการตลาดและกลยุทธ์ทั้งหมดให้กับ sharisma ไม่ต้องห่วงแล้วครับเราจะมุ่งไปสู่จุดหมายอย่างแน่นอน